ครับและณบัดนี้ครับท่านประธานในพิธี จะได้นำกล่าวถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเรียนเชิญครับ
ข้าพระพุทธเจ้า นายไกร เอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ขอถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงเป็นดังแสงแห่งพระเมตตาอันส่องสว่างต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา พระวิริยะอุตสาหะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ ทั้งด้านสาธารณสุข การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชดำริในการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน อันเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการและกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากมาย อันรวมถึงกิจกรรมในวันนี้ที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มุ่งมั่นสืบสานพระ ราชปณิธาน เพื่อความเจริญมั่นคงของชาติ และความผาสุกของประชาชนสืบไป ขอถวายความอาลัยอย่างสุดหัวใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นอันเป็นหาที่สุดมิได้ ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายไกร เอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาร่วมกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นเฉลิมป้องกันอัมพาต ครั้งที่สิบเอ็ดเฉลิมพระเกียรติ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มารวมพลังแสดงถึงความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการรวมพลังขององค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วประเทศ จึงเกิดเป็นขวัญกำลังใจ นำความปลาบปลื้มใจมาสู่คณะผู้จัดงาน และพสกนิกรที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่มีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ